สวัสดีครับพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างศิษฐ์ ลำเพลิน Official นะครับ เอาเมียคือว่าบ่คือ
ว่าสิไปทดลองหนูลองยา
เป็นหยัง เป็นหยังก็
ว่าสิไปเป็นหนูทดลองยาเลยบ่ลอง
ห่วยยาหยัง ฮะ หนูร้องยาหยังเฮ็ดหยัง
ว่าจะไปทอดสิค่ะ
ยาเบียร์หนูวะ
โอ้หอมใหญ่ชุบแป้งทอดอ่ะ เอาก็ใส่แป้งโกจีแป้งกรอบน้ำมันด้วยเหรอ เอ๊ะวันนี้ผัดกะเพราเครื่องในไก่ เป็นปะ ผัดชิงปะ
เอาอันนี้เทไปนะ
เอาจักละหรือว่าโอ้นี่เรานี่เราบ่ฮู้ว่ามันสิปากคาบขี้ดินจักมือ แปลงก็ใช้ผู้แปลงอ่ะ
ไม่มีราคาไม่มีดอกยางข้ามแน่นอนจ้ะ
เออเออเออ
ซื้อ60 บาทนึงอ่ะ
เออ
60 บาทมีดอกยางกับบ่เป็นยาง
เออ
2,000ของทางคิดแต่บ่มีดอกยางกับบ่มีความหมาย
เออแอดด้าผมเนาะว่าแอดด้าผมเนี่ยพวกนี้มันก็ยี่ห้อนะมั้ง แอดด้ายังดีผมเนาะ
ปลาแห้งได้เพิ่มกัน
โอ้ยมักเหนือกระจาง
อืม
บ่มาเข้มหรอก
เกียร์มืดบ่
แค่บ่ว่าบ่แซ่บคือว่า
ฮะ
บ่แล้วเป็นน้ำนมมัก มักอัน จางมาเลยบ่เข้ม
โอ้เป็นน้ำหมักจางมาเลยบ่เข้ม
มักเข้มมันยังสิจาง
โอ้ยแมนแมนนี่ดีละว่าอีกก็ถืออีกละ
อันบ่พอสิแหงหย่อนนี่ยังจะได้พ่ออับอับ โอโอดิ
จับขาเขา
ต้องมาแซ่บไหม
คือบ่กินของเน่าซะใส่
โอ้มันเน่ากับโอมเพื่อนนี่ โอนี่คือกำลังเน่าดิ <laughs> ฮะคือเอาอีหลีโอนี่คือกำลังสิล่ำนะโอ้กันนี่มันกำลังสิล่ำเหมือนว่ากันล่ำหรือว่าได้โอ เออมันโอกันจังล่ำ เฮ้ยอิ่มกันอยู่บอกกระทะเดียว ตักให้บ่
บ่แล้ว กันสร้างพิษมานี่ที่ได้ตักไข่
โอ้
ผู้อื่นบ่ได้ตักไข่
เอาบ่ได้ใส่บ่ได้การโดนอะไรเวียกหลายๆตั้งแต่มันมือดำดีปีอยู่นี่บ่ได้ล้างก่อนมือฝ่ามามันคำกัน <coughs> ใหม่แล้วใหม่แล้ว ก้อนขึ้นแล้ว
ก็ถึงทอดปลาเลย
เอา ปลามาล่ำบ่ ฮะ
บ่
บ่บ่โอ้บ่
ปลาทางหุ่นไหม
ปลาทางไหน
ปลาทาง
ทางบอระเบิดสิ
บ่พญา บอกพญาบ้านพาไปจัก พวกนี้ก็ไปได้ไปกับไปเลยตอง ได้จับปลาอันแง่งปลาเสี่ยว พี่หลี
มันต้องสั่ง เขาว่า
ไม่ได้
มันต้องสั่งมันต้องสั่ง
ไอ้ซิดผู้ขอยบ่รู้จักผู้ขอยบ่ได้อยู่ทางนี้เนาะ
เอามาขันมาเล่าขันบ้าพยาบาลไปดีดิเราอยู่ไปทางผุ่นบ้านต้องสั่ง
ไปปะ ไปทางบ้านโพนงามบ่
เออ
เออไปทางคนละพ่อว่า
มันห้องงามมันลักกลับมาได้มันห้องงามก็ออกมาบ้านต้องสั่งออกมาได้เหมือน
พ่อข่อยว่าอัน ทางบ้านโพนงามวางเห็นไหม
อืม
ข่อยบ่รู้จักแล้วเพราะว่าข่อยว่านี่เพราะข่อยก็บ่รู้จักคือกัน
ก็ไปนี่แล้วไปบ้านม่วงนี่แล้ว
ฮะ
ไปบ้านม่วงมันยาวหอดพุ่นแล้วหอดบ้านผือพุ่นแล้ว
เออแม่น
ออกหอดบ้านผือพุ่นแล้ว
บ้านเขาไปเล่นพุ่นแม่นบ่
แม่นออกหอดบ้านผือขามซี่พุ่นแล้ว
อืม
ของมะนาวพี่น้อง คือเก่าเหมือนเดิมครับเมาเศษอาหาร เอามากี่ถังที่เหลือสักนี่ครับ
จักแล้ว เขาบ่ได้เอาถังเข้าไปนี่
เดี๋ยว ขอมาหาถังของเงินเดี๋ยว
ของออกมายังจับบ่ได้เนาะ
ก็เอาเรานี่เขาไม่ได้ออกมาเขาไม่ได้ไปนะ
เดี๋ยวมื้อนั้นก็เห็นสมาชิกมาเอามาทางไหน สมาชิกบ่ปานใดแหม
พูดเลยเนาะ
มากับแม่เจ้าบ่ มื้อนั้นแหมสมาชิกบ่ปานใด
แม่ขวายมากก็พูดเลย
มากับสมาชิกบ่ปานใด
ได้ไงวะพูดเลยเนาะมาทำไมพูดมาเลย
บ่อันบ่เต็มปานใดแหม
บ่ คน
มันจะจอยๆแหม
จอย
ให้เสียสีแดงๆย่างกับบ่แข็งแรงหรอก
ยางสิบ่ มันบอกว่าบ่
จ้า
มันมาเว้าเด้มันบอกว่า มันปากเกือกเด้มันบอกว่านั่งเจ้าเวลาเจ้าไป
จักเออปากกึ่งละแม่เจ้าเฮ็ดซีไว้ซีไว้อยู่
เออบอกว่าพันแล้วขันมายังมาแข็งแรงอ่ะนี่พูดเดียวยังมันยาวมันจะเป็นสิ
ฮะ
อ่ะมันจะ
สอนเพื่อนแล้วเนาะ
เอาเอาหมู่กันนั่นน่ะ
เออ
ข่อยกับมันฟักกันหูเลี้ยงดิ
บ่
แมน อ๋อถามไปใช้มาใส่หมอลำบานนั่นบานนี่มันหนูยังมาดิตัวมาดิ
เอาซุปจังสีหูจักดีดีอยู่บ้านเนี่ยกัน
เด่นไฮโลดิเป็นเจ้ามือไฮโลวันนี้มันไม่ธรรมดา <laughs> ข่อยยังไม่รู้จักเลยลาดคือหยังมันว่าอ๋อ
เออ
เนี่ยลาดผ้าปรุงผ้าปากข่อยยังไม่จักเลย
เออ
มวยมันนี่โกงว่าได้เพราะบาทเลย
จังว่าอยู่
ใจเป๊ะเป๊ะแต่ว่าบ่ได้หนังสือบอกว่าได้แต่ว่าโอ้
มันมาบอกว่าอะไรบอก
เออจริง
จะเกิดเลยบอก
เราได้ยุดดาบักบึกอ่ะบักบึกเออเออได้
เป็นยังเป็นไข่บ่ได้เป็น
ว่าแล้วเป็นมาถ้าเกิด อันดาเขาดิเบาชัดหมดกับ10 บาทของเงินน่ะ20 บาท20 20 20เลยเว้าได้
อืม
กับดาคนกับของเงินเว้าชัด นองอันบ่รู้เรื่อง
กูเรียงมันบ่ขันว่าแน่นั่นมันบ่
<laughs> เออนองอันเออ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 เลย
อืม
ทางนี้มีแต่เศษผักนี่เนาะ จะใส่เข่งไปเลยนะวะ นี่น้องครัวข้างนี้ก็โอ้ผัดเชียงเฮือนครับ ไก่ผัดเชียงเฮือนบ่เครื่องในเฮือนบ่ ทางผลเขาก็เฮ็ดพร้อมเฮ็ดหยังเนาะไทยเขาบ่ได้ ก็เฮ็ดหัวเฮ็ดหยังไปไทยบ่ได้หรอก นอนได้เปิดตัว
จ้าก็เป็นอย่างมันกูเรื่องกู ไปหอดโคราชมาแห้งแล้ว รถติดมาตีมาอย่างจะบอกพี่
สวยๆเดี๋ยว โอ้ยกระปู เกาจักหน่อยนะน้อยเดี๋ยวเอาไปทักท้องเขา ที่ไหนนะ เอาเยอะปีบละ
ป้าลุง นางสาวรุ่งโรจน์อะไรนะคะ
ไม่เปิดน้ำไว้เนาะ โอเคค่ะพอค่ะ ฟ้า นี่ยังไม่อีกยังไม่อีก นั่นแหละค่ะ โอ้น้ำผึ้งเหรอ <laughs> ขอบคุณค่ะ สาวเสริมน้ำผึ้งไง เอาพี่น้องขอบคุณครับขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมชมแล้วกดไลค์กดแชร์สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า